รุ่งเช้าอีกครั้งตะวันยังเป็นดวงเก่า น้ำฟ้าป่าเขายังคงเป็นของเรา เป็นใจบอกเล่าเรื่องราวดีๆว่าสั่น <laughs> ตอนเป็นนักศึกษาเที่ยวพเนจรไปทั่ว กลัวว่าเรียนจบแล้วจะไม่ได้เดินทาง แต่ปรากฏว่าจบมาแล้วหลายปีก็ยังเดินทางรอนแรมมาเรื่อยๆ มีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆมากมาย และเมื่อวันหนึ่งได้มาทำงานเกี่ยวกับชีวิตและสิ่งแวดล้อม ยิ่งทำให้พบว่ามีเรื่องราวสนุกสนาน และมีคุณค่าบนถนนแห่งการเรียนรู้อีกมากมาย มีคนถามว่าเหนื่อยบ้างไหมกับการทำงานอันแสนวุ่นวาย ไหนจะการเดินทางอีก อือหือ ก็มีเหนื่อยบ้าง สนุกบ้าง แล้วแต่สถานการณ์นะนะ และบางครั้งก็แปลกนะ เพราะขณะทำงานบ่อยครั้งเราทั้งเหนื่อยและสนุกในเวลาเดียวกัน ปรัชญาจีนก็บอกว่าหยินคู่กับหยาง มีภพมีจาก มีสุขมีทุกข์ มีอิ่มมีหิว แล้วเราจะกลัวอะไรกับความเหนื่อย จริงไหมครับ พอหายเหนื่อยก็เดินทางต่อถึงไหนถึงกัน อยากให้เป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันไป บ๊ายบายครับ